กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนเด้อสบายดียามบ่ายพี่น้องจ๋า หลังจากที่ขึ้นมาแต่หมัดเขาเอางัวกินน้ำกับบ่ายโมงแล้วพี่น้องเอ้ย จังหน่อยก็ได้ลงยาวต่ออีกหมัดต่อได้ยังบ่ได้แล้ว ให้มันมังก่อนมาสัตว์หมัดต่ออีกรอบแรง แม่ตาเขาคั่วพี่น้องจ๋าแกงหน่อไม้ ใส่ปูนาใส่บักบวบ จีหล่อมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องสุขุสุคน มากินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อตอนเที่ยงๆเด้อ แม่ตากำลังลงมือแล้วสิลวกปลาแดกใส่ แม่ตาลงปลาแดกใส่พี่น้อง ลวกปลาแดกโตใส่ เฮ้ยล่างล่างลูกล่าง ไปส่งหน่อยล่างเฮ็ดดินใส่ เฮ็ดดินแม่ตาเก็บมาแต่เมื่อเช้า ล่างล่างคนเก่ง เออจังสั่นเลยล่างเฮ็ดนะโอ้ยช่วงหน่อยก็ได้หย่อนอยู่เด้นี่ อันนี้จิหล่อเฮาพี่น้องนี่ จิหล่อตามลง มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง กำลังสิลงจอหลี่จิหล่อได้นี่นะ อืมไข่มันออกหมดเลยนี่ อืม ลงไปแล้ว จอหลี่จีหล่อแฟด มันบุหุง มันมืด ป้าดมาเดิมมาเดิมมาเด้อ แกงหน่อไม้ใส่จิหล่อใส่ปูนาพี่น้องครบสุด บวบหน่อยลงไป อืมหมอได้บ่ได้น้อยเด้อหมอนี่เด้อ หมอบังไงนี่เด้อนี่ <laughs> แม่นมาเด้อมาเด้อมาเด้อสุขุสุคนมากินน้ำกันเด้อ อืม กดอกอกเลย เนาะ ผักขะแยะ นี่ลงไปเลย ผักขะแยะลงก็กินได้วะสันปะตาวะ มีปัญหา ทุกอย่างมัน สุกบ่แล้ววะสัน ของบัวก็เปื่อยเลยพอดีเลย ปูนาก็ป้า แซ่บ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 มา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  มากินน้ำกันพี่น้องลงผักขะแยะไปเลยได้นี่ ขะแยะลงแล้วขะแยงลงแล้ว เหลือแต่ตักกินบาน มาเด้อสุขุสุคน มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เบอร์มาเด้อพ่อลุงแม่ป้า เอฟซีทุกท่านทุกผู้ทุกคนมาเด้อบัวพันมาเด้อ แกงหน่อไม้ใส่ปูนาใส่จิหล่อเด้อบัวพัน คุณป้าน้อยมาเด้อกินแกงหน่อไม้ใส่ปูนาเด้อ ใส่จิหล่อพร้อม แซ่บๆนำกันเด้อมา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  มาสุขุสุคนนั่นแหละมากินนำกันตอนบ่ายๆ ง่ายโดโดแซ่บแซ่บ กินเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ทุกคน มา
ไม่ได้กินแล้ว
แกงหน่อไม้มา
กินอาหารบ้านนอก
เอาเลยคนถึง
ไปละ
มามากินข้าวมา
เอาเลยเอากินละ กินอะไรกัน
กินกันยัง
ฮะ
กินกับยัง
กินกับปิ่งสิ
ได้สิได้แล้ว สิได้ได้สิบ่ขางัวบ่
เนี่ย บอกไปค่ะ
ขึ้นอะไรยังขึ้นมาเกี่ยวเขา
บอกได้ขึ้นมาเกี่ยวเขาขึ้นมาดิ่นนะครับ
แม่
นอนบ่ให้มันกินข้าวไว้ลงไว้
ขามานี่
เออ
อืม
ข้าวยัง
งัว
อะไรง้อไปอ่ะ
อยู่แบบอุดมไซ
อืม ฮะ นางลงลงมาก็
ง้อไป
จ้ะ
พี่น้องทางพ่อบ่
เออเด้อเพิ่น
ลูกโกโก้อยู่จ้ะ
เอาเด้อเพิ่นเด้อแล้วเพิ่นนี่เอาเด้อ
มันเสียแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
เขาจะไปเอาซีนบ่ หัวกระขากแล้ว
อืมไม่เคยกินค่ะ
แล้วก็จวดเลย เป็นอะไรหล่นลง
หืม
เป็นอะไร
เอาแหละ
เลยนะ
เศร้าหรือเปล่า
เจ็บแขน
หมอบริเสียให้บ่หมอ
อืม ไปดูหาหมอเลย
หมออะไรให้บ่
เบอร์
อืม ไปหาหมอแล้วหมอสิซอยจ่ายให้บ่
อืมเดี๋ยวทำไปไป
เดี๋ยวโทรไปปิดเลยสิ มันบล็อกเบอร์ไว้เหรอ
มันจะบอกว่า มันหลับใจ
เป็นบางคน ลมแห้งบ่
ให้เกิดได้คันวินครับ
ก็คือวน เราเสียหายชั้นนึง
อืม
บอกที่มันขึ้นมา ตอน มาก็บอกคนอ้วนนะ
เออ แสนบาท
ต้นไม้แบบจังๆเลยบ่
ไปหาผม ด้ามมัน
อืม
หลงมาแล้ว ใครแล้วเป็นเสียหาย
วินมอเตอร์ไซค์
ยิงไป ถามทางเป็นอะไร
ไอ้ซ้ายยังถือ
อืม เพราะว่ามันจะเสียจักบ่แล้วก็จักจอยจักสองสามหมื่นไปจักหา
พันหา
เท่าไหร่
สองพันยังคิดยากนะ
จะบอก
ไอ้ซ้ายยัง ลืมเบิ่งรถแล้วว่าแล่นข้ามทาง แล้วหอดกลางทางมันแล่นมาสลูเลย พอดีเธอโยกไว้เลยเธอก็พกไว้เลย รถเขาก็ลบ บุเจ็บไปไรเหรอ
รถลายอยู่แล้วฟัง
หายแล้ว
ไม่ได้ปั๊บบุไม่รถ
อืมเธอบอกบุไม่รถบาดรถเธอบัดขามนั่ง ว่ามันจะเป็นสะพานนะนะ พอดีรถมันขึ้นสะพานมาไวเด้บ่ามันลงสะพาน เธอรถนำมาทันบ่
แต่โศกมันขี่รถถีบก็ยังบ่ได้ค่อยก็ลงสุก สิเลี้ยวเขาอ่ะขี่รถอีร้อยขี่รถบอกข่อยสิลงสุกมันน่ะย่านลบ
นั่นโซกำลังไปล้างกับเขาโซ
เจอ
โซ
เบิ่งนะเฮ็ด
เจอกายจูนให้แจ๊กรับบิด ระยะถือ เจิมมันช่องเถื่อบ่รถเธอเจิม หลง บิดรถตอนนักภาพหมอก็ถามหาหมอเขาจะงายแล้วเงอะ ว่าดีกับบ่ตกเลย
ไปเรียกสอบกับเขานะ
ก็ได้สี่สิบบาท
อืม
เฮาครับไปเฮาบ่ครับ
เครื่องแรกตัวดำน่ะ
เรื่องกระเป๋าบิดเลยผม
หืม
หน้าตัวดำน่ะเครื่องแรก
น่าครึ่งกันนะ นี่หน้าดำหรือพันได้แต่ยังแต่หน้าอยู่
อืม
เขามานอนอยู่บ้านมา
โอ้นอนอยู่
ยอดก็งามอยู่แล้วปิ่น
งามและตัวเหลืองก็เหลืองแหละตัวกำลังกำลังก้มก็มีตัวท่านหาก็ออกก็มี
อ้าว
บ่ได้ไปซอยประทับไม่ถามว่า
หมดจะมา โอ้ยลูกสาวเขาบอกมาให้จิกะไปเนาะเฮ้
ยังบ่ฮู้
ดำมันดำผลนี่ดอนแห้งจ้างเกี่ยวมัน
ยังบ่ฮู้
อืม
จะได้ถึงบาทแรกเขาจะบ่แล้วก่อน ถ้าแล้วก่อนก็ดี
กาสิแม่เหรอ
แต่ถ้าแล้วก่อนก็ดี ได้ดิ
แล้วมันได้สิลงบ่
จ้ะ ได้ได้ไปสั่งกับเมียถึงจะแล้ว
หาลง หาลงพร้อมกัน จังได๋บ่ย้านตอนมา บ่ย้านบ่ เห็นว่าตอนน่ะย้านตอนมา
มันไม่ยอดนะ
บัดพอมาอันนี้ได้มันก็บ่ได้ย้านเนาะ ง่ายๆตอนมา ง่ายกว่าตอนไปอีก
เอาขึ้นข่าวไหมลูก
เมื่อยแต่นั่งรถนะ
เฮ้ย
อืม รับจะขึ้นที่หอดหาโมงเช้า
ฮะ
รับจะขึ้นรถที่หอดหาโมงเช้าบ่เห็นหยังเลย
มันก็ไข้อยู่แล้วกัน นอนบ่หลับติเออหลับไปอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมง
ยังบ่ได้นอนแต่ก็เว้นบ่ได้นอน
มากองเห็น
บาดตกมันบ่ยากเมื่อตึกมาแล้วมันตกเลย
บัดนี้ตกมันก็ตกแล้วนะ
อยู่บ้านยาจ้ามันเจ้าแกงเปียกเลย
เขา
บ้านเฮามันยังแหงเนาะ
เขาออกเงินให้อยู่บ่บ่เฮ็ดงาน
บ่
เฮ้
มื้ออื่น
เออให้ผู้สาวไปเอาบ่
ก็โอนให้
เออ
ผู้สาวไปเอาผู้สาวก็ใส่เลย
ได้เฮ็ดงานฮอดสิบอยู่บ่ ฮอดสิบอยู่บ่
ฮอดอยู่ วันหยุดประมาณ ประมาณสิบมื้อนะ
เอ้า
เอ้าเอามาบ้านก่อน
ต้องมีกินกับผู้กับแม่เรา
ไม่เหลือ
พูดมาจากมันเลย
อืม ตัวพูดเอาหรือมันไม่แน่
มีใครกับมันกันโตมันใสๆ ตัวบ่ทันใสเนี่ยกับมัน
เห็นหู
นี่คันใสแบบนี้มันเนาะ
เห็นหูอยู่หน้าปลาแหลมเกี้ยงเกี้ยง
นี่ตัวดำๆติด
คือมีครบอยู่
ติดมองนี่เป็นตัวดำๆ ก็อยากนั่งเลย
ย่านแต่คุดแล้วมันเข้าไปเละซื่อ
อืม
แมลงจะติดแบบเสียมลงไปบ่
ภายใต้ติดละลายกับปู
อุบลายแน่นาไปเลย
เกี่ยงเป็นกี่ใคร
เป็นไงเอาจะบูไปน้ำหน่อย
คือแบบกบขยน
โชคดีตื่นคือ
ไม่ส่วนแค่ปลาพักกันเนี่ย
ผู้ปบอยู่ให้หมองมันเด่น อันเกี้ยงมันไม่หมองมันเด่นแหละ
มันไม่เล่นกับบุญไม่ยังนาปะเลย นะครับมันเขาไปเล่นมันออก
บางผู้มันหมองมันเด่นเกี้ยง
อืม มันต้องเที่ยงกับบุญไม่
เกี้ยงที่ชื่อมีหมองเด่น น้ำนั่นของเขา
โอ้เขา
ตั้ง
มันเขาไปเล่นมันออก
ผู้หนึ่ง
มันออกมันอยู่จำ ไปไหน นี่นะ เป็นจะมีอยู่ในหมองกบเลย ในหน้าป่าขุดลงไปบอกเลย เรามีอยู่เนี่ย
อ่า
ลาแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องพาโชคนะเด้อพี่น้องสบายดี